เดินลัดทุ่งมาตอนเลิกงานตอนเช้า ก็คิดอยู่ว่า เออ ดีนะที่ประเทศสวีเดนไม่มีงู แต่พอเดินเดินมาเจอแมวดำ มองไม่เห็นซ้ำ เจอแมวดำนั่งอยู่แบบในเงาตะคุ่มตะคุ่ม <laughs> ก็มีหลอนๆอยู่เหมือนกัน วันนี้เดินกลับบ้านทางนี้ 7 โมงเช้าจ้ะ สนามหญ้าก็มีสีขาวๆของความเย็น ของความเป็นแม่คะนิ่งอะนะ ไอ้เจ้าตุ่นมันก็ขุดได้นะ <laughs> มันก็ขุดรูอยู่ใต้ดิน ดินเริ่มจะเป็นแข็งแล้วจ้ะ ดินเป็นน้ำแข็งแล้วตอนนี้ ขุดยากแล้ว โน่นก็ทะเลสาบ 7 โมงเช้าจ้ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนาะ วันที่ 9 วันที่ 9 เดือน 11 วันที่ 9 เดือนพฤศจิกายนจ้ะ 7 โมงเช้า วันนี้ไม่มีเมฆ พระอาทิตย์ก็จะขึ้นทางนี้ละจ้ะ ด้วยความที่ความมืดเริ่มเข้ามาเยือนแหละ มันเป็นหน้าหนาวแล้วเนาะ บางบ้าน เพื่อนบ้านบางบ้านก็เริ่มประดับประดาไฟแล้วจ้ะ เริ่มเอาไฟมาติดตามราวบันไดตามไอ้นี่แหละ ตามต้นไม้ อากาศก็ประมาณ 0 องศาจ้ะ -1 องศา หนาวแล้ว ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า